คุมตำรวจแสบลักปืนหลวงไปขายสอบเข้มที่สโมสรตำรวจสารภาพสิ้นติดหนี้พนันเลยลงมืออ้างก่อเหตุไม่นานแต่เชื่อทำมาหลายครั้งเร่งติดตาม คืนให้ครบวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกห้า เจ้าหน้าที่คุมตัวดาบตรีชวริตพุ่มขจรผบ.หมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีผู้ต้องหารักปืนหลวงเกือบหนึ่งร้อยกระบอกไปขายมาสอบปากคำที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิตโดยเจ้าตัวรับสารภาพว่าติดหนี้พนันจึงก่อเหตุมาตั้งแต่เมษาที่ผ่านมาโดยลักไปหนึ่งร้อยหกสิบกระบอก พลตำรวจตรี พนันชัยชื่นใจธรรมรองผบชนพหนึ่งเผยว่าผู้ต้องหามีหน้าที่ดูแลการเบิกจ่ายปืนเมื่อติดหนี้พนันจึงทยอยเอาปืนไปขายตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมาโดยขายขั้นต่ำกระบอกละ สองหมื่น แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคาดว่าน่าจะทำมานานแล้วโดยเอาปืนไปขายจำนำกับคนทั่วไปร้านค้าและเรื่องขายในหมู่ของนักการพนันด้วยกัน ขณะที่ทราบแหล่งขายแล้ว เก้า จุดอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานและออกหมายค้นทุกจุดในพื้นที่กรุงเทพและจังหวัดนนทบุรีทั้งนี้หลังเกิดเหตุผู้ต้องหากำลังจะหลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้านโดยทำหนังสือเดินทางแบบเร่งด่วนมีหญิงต่างชาติช่วยเหลือทั้งนี้ขอประชาสัมพันธ์ให้คนที่รับจำนำปืนหลวงไปขอให้นำมาคืนที่สโมสรตำรวจโทษหนักจะได้เป็นเบาหรืออาจจะได้ประกันตัวถูกกันไว้เป็นพยาน ด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรเปิดเผยว่า เบื้องต้นทราบว่าผู้ต้องหาก่อเหตุคนเดียวทั้งนี้เมื่อสภ.ปากเกร็ดทำการไล่ตรวจอาวุธว่าปืนหายทางผู้ต้องหาไม่มีปัญญาเอาปืนมาคืนจึงหลบอยู่แถวชายแดนนานกว่า เจ็ดถึงแปด วันหวังข้ามไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแต่โดนจับกุมได้ก่อน สำหรับผู้บังคับบัญชาตั้งแต่ผู้กำกับกาผู้กำกับสภ.ปากเกร็ดรองผู้กำกับ ไล่ลงไปพบว่ามีความบกพร่องในหน้าที่ปล่อยปละละเลยทั้งที่เคยมีการกำชับเป็นหนังสือกันเรื่อยมาแต่ยังเกิดเหตุแบบนี้อีกซึ่งจะต้องเอาปืนกลับมาให้ครบนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่บอกได้เลยว่าไม่น่าเชื่อนะครับว่าปืนนะครับของหลวงสามารถลักเอาไปขายได้นะครับโดยลูกน้องและ ผู้บังคับบัญชาอะไรเงี้ยไม่ทราบนะครับแล้วก็มีการลักขโมยไปขายสรุปแล้วถึงหนึ่งร้อยหกสิบกระบอกนะครับหนึ่งร้อยหกสิบกระบอกนี่ไม่ใช่น้อยเลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าสรุปแล้วจะอ่าปืนกลับมาได้ครบไหมนะครับแล้วก็มีข่าวอะไรคืบหน้ามีข่าวอะไรก็จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ